ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวครับมีโปรโมชั่นใหม่ๆครับเพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านฮะคลิปนี้ผมมาบอกสูตรแล้วฮะใครอยากได้นักเตะบาร์ซ่าคนนี้ครับริวัลโดนะฮะเปิดตามสูตรนี้ได้เลยนะครับไปลองไปเปิดกันดูฮะว่าจะได้จริงหรือเปล่าครับ
Woken up, I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. No, and all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side. I need you by my side. I, I, 'cause I need you by my side. I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. You're lost, now I know you played me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's start over now.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ